ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้กับผม นายเฟดดี้วันนี้ก็มา cast เกมโรบล็อก นะครับ หรือโรบล็อกใน map แบบ อะไร map ที่ชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เราต้องตามหาเราตัวละครจาก Backroom นะ Backroom Backroom นี้ Backroom Backroom เราต้องตามหาตัวละครจาก Backroom แล้วก็ไขปริศนาต่างๆใน Backroom นั่นเองนะครับ โอเคครับเรามีกุญแจเขียวเนาะเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำอะไรครับ สไลด์เอา <sighs> ผมตายอีกแล้ว ผมตายบ่อยแท้ ดิ โอ้ตัวบ้าอะไรเนี่ย ตัวบ้าอะไร มันคือเอเลี่ยนนะมันคือเอเลี่ยนนะ เพื่อนรอไปก่อนเลยรอไปก่อนเลยรอไปก่อนเลย โอเค เดี๋ยวผมไปทางนี้กัน ถูกไม่ถูกกันผู้ชม เกตายเลย โอเคครับเฮ้ยมีคนแปลงร่างเป็นเบนด้วย มาครับทางนี้กว่าน่าจะดีกว่าครับ ทางนี้อะไรเนี่ยเป็นเขาวงกตนะครับ สมแล้วที่ขึ้นชื่อแบ็กรูมครับเขาวงกตในตำนานครับอะไรเนี่ย unlock ตัวบ้าอะไรไม่รู้ครับ portal เลยกด ดูต้องใช้ ไขควงครับ เช็ค หากล่องติดนิดวัน ผมได้อะไรมาเนี่ย collect ก่อนนะ collect collect กด collect แล้วผมได้อะไรมา เอาผมกดไม่ได้ผมกด collect ไม่ได้ครับ ไปทางไหนดีครับผู้ชมผมมีกุญแจเขียวด้วย ไขควง หนู อ่ะ ติแลต นะครับ ขอได้กด วีต้องการกล้วยเหรอ คนเนี้ย ต้องการอะไร เจ้ามินเนี่ยต้องการกล้วยครับ โอเคไป ไปครับคาสิโนคาสิโนคาสิโน เอาไปชั้นล่างนะครับ ยูโร โยโร โยโร ไขควง โยโร โยโร โยโรนะครับผมตอนนี้ ผมโยนโล่ครับ ผมโยนโล่ไปแล้วครับ ผมไร้โล่ครับ ผมไม่มีโล่ครับ ไปโยโร โอเคครับ คาสิโน คาสิโนครับ สไลด์ไปทางนี้ครับ โอเคครับ ไปทางนี้ เทรนอีสเตอร์ หมดครับ มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีเลย โอเค โอเคครับ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยหายห่วง หรือเปล่า ไอเจอใครก็ไม่รู้ ไอกลับมาแล้ว ไอ อู้ พิกต่อ ชีส Let's go <coughs> Let's go อันนี้โลล่ากับโบกุสกลายเป็น Let's go นะครับ Let's go นะครับ Let's go มันน่าสงสัย Pick the door โอ้ ไปครับ ไปครับ เวนอ่ะ เลือกเป็น เลือกอะไรดี ระหว่างลิกโลกับเดอะร็อก ผมเลือกเดอะร็อกครับ โอ้โห ไอ้ลิกโลเนี่ยมันเป็นมีมตายไปครับ จะเลือกใคร เทดิเตอร์ เลือกเทดิเตอร์ครับ เลือกโดเช็คหรือเช็ค เลือกครับ เลือกอะไรวะเนี่ย คา ว้าว คา เออ ตัวอะไรวะเนี่ย คาสิโน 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 ขาว เออ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ไม่ต้องใช้ไขควง ควงก็เปิดอันนี้ได้ครับ <coughs> ยอดนักบั๊กในตำนานครับ ตอนแชมป์อย่ากระโดด เออ ไม่กระโดดก็ได้วะ ไว้เนี่ย มาครับ คาสิโน คาสิโนครับ คาสิโน นี่ห้องลับอะไรนี่ อู้ อู้ มีไม้ด้วย เฮ้ย โห นี่ไง การไม้ครับ โอ้ ตกไป ไปอะโฟเบียแน่เลยผม โอเค ไปแล้ว ไปแล้วผมเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว คืออะไร นี่คืออะไรคุณผู้ชม อู้ผมมันล็อกตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้แป๊บนึงครับผมสามารถแปลงร่างเป็นตัวอะไรได้ Let's go สามารถแปลงร่างเป็น Let's go ได้ Let's go เว้ยคาครับคา เราไปตามหากันตัวอื่นกันดีกว่าครับ ตอนนี้คาบักเลยบักบักเลยครับตอนนี้บักมากครับ คาคือแบบ สั่นดุกดิกดุกดิกเลยครับ ครับ โอเค ผมลืมไป มันมีมืออยู่ด้านหน้า แกจะเจอแน่เลย ไป teleport ไปตรงไหนดีผมแปลงร่างเอ้ยไม่ต้องแปลงร่าง teleport ไปที่ นี่ครับ ที่ หมาชิบะนักกล้ามเหรอนักกล้ามเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย ข้ามาแล้ว นี่คือ portal ครับ บัฟด็อก โอเค ค้อน เอาค้อนไปตีหัวหมาเหรอ What day ไอ้บัฟด็อก โอ้ ไขกุญแจครับ กุรุกุรุกุรุ บัฟด็อกครับ บ๊อบ <coughs> โอเคครับ เราได้บัฟ ด็อกมาแล้วครับ portal มาผมเปิดเอง โอ้ นี่คือ obby สุดมหาโหดใช่ไหมเนี่ย obby นี่โอเคครับโหดจริงครับ ผมเล่นกากครับ ผมเล่นกากมา ถึงแม้ผมจะเล่น obby ไม่เก่ง แต่บอกเลยว่า โอ้ย โอ้ย แป๊บเล่น obby ไปเก่งมากครับ เฮ้ยยังไงของรางวัลนี่ collect โอ้ย คูริต พี่หมอต้องหมาคูริ ตัวอะไรวะน่ะ น่ากลัว เคเรต มันน่ากลัวเกินไปแล้วนะเคเรต กาซิโน กาซิโน เย้ กาซิโนเอ้ยผมเป็นพวกมันแล้วครับ เดี๋ยวผมสามารถแปลงร่างไปคุยกับมันได้เดี๋ยวผมแปลงร่างไปคุยกับมันก่อนเฮ้ยว่าไงพวก เฮ้ยว่าไง ว่าไงเฮ้ยทำไม โอเคครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อ้าว ลืม